ยินดีต้อนรับสู่ฉลาดในวัยชราวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านมาล้วงลึกถึงเคล็ดลับง่ายๆ แต่ทรงพลังในการใช้ประโยชน์จากสมุนไพรธรรมชาติอย่างขมิ้นชัน ให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดหลายคนอาจจะคุ้นเคยกับขมิ้นในเมนูอาหารไทย หรือการใช้พอกผิวแต่รู้หรือไม่ว่า หากใช้ผิดวิธีหรือทานร่วมกับของบางอย่างประโยชน์ก็อาจหายไปเปล่าๆหรือได้ผลเพียงครึ่งเดียว ในวัยเกษียณหรือวัยสูงอายุสุขภาพถือเป็นสมบัติล้ำค่าที่เราต้องรักษาให้ดีที่สุดการรู้จักวิธีเสริมประสิทธิภาพของขมิ้นด้วยส่วนผสมจากธรรมชาติ เช่นไขมันดีน้ำผึ้งดิบหรือแม้แต่การเติมพริกไทยเพียงเล็กน้อย สามารถเปลี่ยนสมุนไพรธรรมดาให้เป็นยาธรรมชาติที่ดูแลได้ทั้งข้อเข่าความจำและระบบภูมิคุ้มกัน หลายครั้งที่เราซื้ออาหารเสริม หรือสมุนไพรแต่ไม่ได้ศึกษาให้ถี่ถ้วนว่าอะไรช่วยให้ร่างกายดูดซึมได้จริงวันนี้ผมอยากชวนคุณเปิดใจ และฟังจนจบเพราะเราจะสอนทุกขั้นตอนอย่างละเอียดตั้งแต่การเลือกไขมันดีที่มีอยู่ในครัวเช่นน้ำมันมะกอกอะโวคาโดในถั่วการเติมน้ำผึ้งดิบแทนน้ำตาลขัดสีไปจนถึงวิธีใส่ขมิ้นในอาหารจานโปรดของคุณ เมื่อฟังจบแล้วเชื่อว่าทุกคนจะสามารถนำไปปรับใช้ได้จริง ในชีวิตประจำวัน โดยไม่ต้องเสียเงินเพิ่มไม่ต้องซื้ออาหารเสริมราคาแพง แต่ได้สุขภาพที่ดีขึ้นด้วยของง่ายๆรอบตัวเราเองอย่าลืมตั้งใจฟังนะครับสุขภาพดีไม่มีขายแต่เราเริ่มสร้างได้ตั้งแต่วันนี้เลย สรรพคุณอาจถูกขัดขวางลดประสิทธิภาพหรือแม้กระทั่งเปลี่ยนแปลงเป็นสารที่ก่อให้เกิดปัญหาทางเดินอาหารและการอักเสบอาหารเสริมที่คุณพึ่งพาเพื่อสุขภาพอาจส่งผลเสียในวิดีโอนี้ผมจะชี้แนะเกี่ยวกับ3อาหารที่ควรหลีกเลี่ยงเมื่อรับประทานขมิ้นและอธิบายความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นผมจะนำเสนอ3คู่ผสมอาหารที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพขมิ้นและเสริมผลลัพธ์ให้กับร่างกายของคุณเตรียมเครื่องดื่มอุ่นๆผ่อนคลายแล้วมาร่วมติดตามไปพร้อมกันเมื่อจบวิดีโอนี้คุณจะเข้าใจอย่างลึกซึ้งถึงวิธีการใช้ขมิ้นอย่างถูกต้องเพื่อให้ร่างกายได้รับประโยชน์เต็มที่ที่ควรได้รับ ความนิยมของขมิ้นที่เพิ่มขึ้นในกลุ่มผู้สูงอายุชาวอเมริกันน่าจับตามองเมื่ออายุมากขึ้นหลายคนเริ่มให้ความสำคัญกับสุขภาพมากขึ้นความแข็งตัวของข้อเพิ่มขึ้นเรื่อยๆระบบย่อยอาหารลดลงเมื่อเทียบกับอดีตมักพบการอักเสบเรื้อรังช่วงเวลาฟื้นฟูหลังออกแรงยาวนานขึ้นและความจำลดลงเล็กน้อยเหล่านี้เป็นการเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติที่เกิดขึ้นเมื่อเวลาผ่านไปแต่ก็ส่งผลกระทบต่ออารมณ์ในชีวิตประจำวันของเรา ด้วยเหตุนี้ผู้สูงอายุจำนวนมากในอเมริกาจึงเลือกใช้วิธีรักษาด้วยธรรมชาติซึ่งเป็นสารธรรมชาติที่มีมาตั้งแต่โบราณช่วยส่งเสริมสุขภาพโดยไม่ต้องใช้สารเคมีรุนแรงขมิ้นโดดเด่นเป็นหนึ่งในสมุนไพรธรรมชาติที่ได้รับความสนใจอย่างมากในวงการสุขภาพปัจจุบันคุณอาจเคยได้ยินเกี่ยวกับขมิ้นจากคนใกล้ตัวผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์หรือญาติและพบได้ตามชั้นวางในร้านขายของชำพบในรูปแบบแคปซูลตามร้านยาหรือเป็นส่วนประกอบในเครื่องดื่มสุขภาพและนมทองคำขมิ้นได้รับการยกย่องอย่างสูงในเรื่องคุณสมบัติพิเศษซึ่งก็สมเหตุสมผลขมิ้นมีสารสำคัญชื่อเคอร์คูมินสีเหลืองสดของขมิ้นมาจากเคอร์คูมินซึ่งมีชื่อเสียงในคุณสมบัติต้านการอักเสบและสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังสารนี้ช่วยบรรเทาการอักเสบของข้อส่งเสริมสุขภาพหัวใจปรับปรุงการทำงานของระบบย่อยอาหารและปกป้องสมองจากผลกระทบของวัย ขมิ้นถูกนำไปใช้ในหลายรูปแบบหลายคนผสมขมิ้นกับน้ำอุ่นใส่น้ำผึ้งเล็กน้อย ในตอนเช้าบางคนใส่ ในสมูทตี้ใส่ ในซุปหรือกินเป็นอาหารเสริมขมิ้นง่ายต่อการใช้เป็นออร์แกนิก และเข้ากับชีวิตประจำวันได้อย่างลงตัว อย่างไรก็ตามมีข้อเท็จจริงสำคัญที่หลายคนมองข้าม นั่นคือประสิทธิภาพของขมิ้นขึ้นอยู่กับการดูดซึมของร่างกายอย่างมีประสิทธิผลน่าเสียดายที่ร่างกายดูดซึมเคอร์คูมินได้ยากเมื่อรับประทานแยก โดยลำพังงานวิจัยพบว่าภายใต้สภาพที่ไม่เหมาะสมการดูดซึมเคอร์คูมินอาจได้เพียงเศษเสี้ยวของปริมาณที่รับประทานเข้าไป ซึ่งหมายความว่าถึงแม้จะรับประทานขมิ้นทุกวันคุณก็อาจไม่ได้รับประโยชน์อย่างเต็มที่สำคัญที่ต้องทราบคืออาหารบางชนิด เมื่อรับประทานรวมกับขมิ้นอาจขัดขวางการดูดซึมเคอร์คูมินของร่างกายอย่างสิ้นเชิงอาหารบางอย่างอาจก่อให้เกิดผลข้างเคียง โดยเฉพาะในผู้สูงอายุที่ระบบย่อยอาหารบอบบาง หรือมีโรคประจำตัวอื่นๆ ก่อนที่จะคิดจะรับประทานอาหารเสริม ขมิ้นครั้งต่อไปหรือเติมผงทองคำนี้ลงในชาของคุณ คุณต้องเข้าใจสิ่งที่ไม่ควรรับประทานร่วมด้วยในตอนต่อไป ผมจะชี้แจง 3 อาหารที่พบได้ในครัวเกือบทุกบ้านของชาวอเมริกัน ที่ควรหลีกเลี่ยงเมื่อรับประทานรวมกับขมิ้น เพราะการจับคู่เหล่านี้อาจก่อปัญหามากกว่าประโยชน์ และความเข้าใจเรื่องนี้อาจส่งผลต่อสุขภาพและความเป็นอยู่ของคุณอย่างมาก 1. ผลิตภัณฑ์นมที่ผ่านกระบวนการเหตุผลที่ขมิ้นไม่ให้ประโยชน์เต็มที่เราจะเริ่มจากของใช้หลักที่พบในครัวเกือบทุกบ้านของชาวอเมริกัน ผลิตภัณฑ์นม โดยเฉพาะเช่นแผ่นชีสอเมริกันครีมผงนมเปรี้ยวปรุงแต่งรสและชีสขูดบรรจุถุงเหล่านี้จัดเป็นผลิตภัณฑ์นมผ่านกระบวนการ สินค้าเหล่านี้สะดวกและเพิ่มรสชาติจึงได้รับความนิยมในอาหารเช้า และของว่างหลายคนชอบทานชีสคู่กับไข่ใส่ครีมในกาแฟหรือกินโยเกิร์ตผลไม้เป็นของว่างแต่สำหรับขมิ้นอาหารเหล่านี้อาจเป็นโทษมากกว่าประโยชน์ ผลิตภัณฑ์นมผ่านกระบวนการมักมีสารเติมแต่งสารกันเสียกลิ่นสังเคราะห์สารเพิ่มความคงตัวและบางครั้งมีน้ำตาลเพิ่มส่วนประกอบเหล่านี้ทำให้กระบวนการย่อยอาหารยุ่งยาก โดยเฉพาะในผู้สูงอายุที่อาจมีปัญหาท้องอืดท้องเฟ้อหรือระบบเผาผลาญช้าเมื่อร่างกายย่อยอาหารยากก็ยากที่จะดูดซึมสารอาหารสำคัญ เช่นเคอร์คูมิน ซึ่งเป็นสารสำคัญในขมิ้น นอกจากนี้งานวิจัยพบว่าโปรตีนบางชนิด ในผลิตภัณฑ์นมอาจจับกับเคอร์คูมิน ทำให้ร่างกายดูดซึมได้ไม่เต็มที่ถึงแม้จะกินขมิ้นทุกวันประโยชน์อาจถูกขัดขวางโดยอาหารที่กินร่วมกันเช่นการใส่ขมิ้นในไข่คนพร้อมชีสผ่านการแปรรูปอาจดูเหมือนเป็นทางเลือกที่ดีแต่ชีสนั้น อาจขัดขวางร่างกายจากการดูดซึมคุณสมบัติต้านการอักเสบที่คุณต้องการ ขมิ้นที่ผสมกับครีมผงหรือนมหวานก็เหมือนกันหากคุณชอบรสสัมผัสครีมหรือเครื่องดื่มขมิ้นอุ่นๆมีทางเลือกที่ดีกว่าลองใช้นมอัลมอนด์ไม่หวานนมข้าวโอ๊ตหรือนมมะพร้าวแทนตัวเลือกจากพืชเหล่านี้ช่วยย่อยอาหารลดการอักเสบ และทำให้ขมิ้นทำงานได้อย่างเต็มที่ ส่วนผสมเหล่านี้เข้ากันได้ดีกับเครื่องดื่มและซุป ไม่มีสารเติมแต่งแอบแฝงที่ขัดขวางการดูดซึมข้อสำคัญ ที่ควรจำคือเมื่อใช้ขมิ้นในชีวิตประจำวันควรลดการบริโภคผลิตภัณฑ์นมผ่านการแปรรูปข้อเข่าระบบย่อยอาหารและสุขภาพโดยรวมของคุณจะดีขึ้นมาก 2. อาหารที่มีน้ำส้มสายชูสูง ผลกระทบของสารที่มีความเป็นกรดสูงต่อประสิทธิภาพของขมิ้น ควรหลีกเลี่ยงการรับประทานขมิ้นร่วมกับอาหารที่มีน้ำส้มสายชูสูงอาหารเหล่านี้ ได้แก่น้ำสลัดในขวดผักดองซอสมะเขือเทศมัสตาร์ด และสูตรที่ใช้น้ำส้มสายชูขาว หรือน้ำส้มสายชูแอปเปิล อาหารเหล่านี้พบได้ทั่วไปในครัวอเมริกัน แซนด์วิชไก่วงกับผักดองสลัดผักสดราดน้ำสลัดเปรี้ยวหรือโคลสลอจากร้านอาหารดูเหมือนจะปลอดภัย แต่ความจริงมีความท้าทายขมิ้นเป็นสารที่ซับซ้อน เพื่อการดูดซึม ที่ดีที่สุด ร่างกายต้องการให้เคอร์คูมินสารสำคัญอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เสถียร การผสมกับอาหารที่มีความเป็นกรดสูงเช่นน้ำส้มสายชูอาจทำให้เคอร์คูมินเสื่อมสภาพก่อนที่ร่างกายจะดูดซึมได้อย่างมีประสิทธิภาพสำหรับผู้ที่มีปัญหากระเพาะหรือกรดไหลย้อนการผสมขมิ้นกับอาหารที่มีความเป็นกรดสูงอาจก่อให้เกิดอาการไม่สบายท้องท้องอืด หรือแสบร้อนกลางอก หลายคนผสมขมิ้นกับน้ำสลัดเพราะคิดว่าดีแต่ถ้าน้ำสลัดนั้นมีน้ำส้มสายชูหรือน้ำมะนาวมากเกินไปอาจก่อปัญหามากกว่าประโยชน์ ผลกระทบนี้อาจไม่ชัดเจนทันที แต่เมื่อเวลาผ่านไปจะลดประโยชน์ที่คุณได้รับจากขมิ้น ทางเลือกที่ดีกว่าคือเปลี่ยนมาใช้น้ำสลัดโฮมเมด ที่ใช้น้ำมันมะกอกบริสุทธิ์พิเศษ น้ำมะนาวสด และเกลือเล็กน้อย แทนการใช้น้ำสลัดสำเร็จรูปที่มีน้ำส้มสายชูสูง พริกไทยดำการผสมผสานนี้ไม่เพียงแต่เพิ่มรสชาติให้กลมกล่อมเท่านั้นแต่ยังช่วยเพิ่มการดูดซึมขมิ้นชันอีกด้วย โดยได้รับการช่วยเหลือจากไขมันดีในน้ำมันมะกอกและคุณสมบัติการดูดซึมของพริกไทย โปรดพิจารณาคำแนะนำนี้หากคุณชอบอาหารดองหรือเครื่องปรุงรสเปรี้ยวควรทานแยกเวลาออกจากขมิ้นชัน เพื่อให้ร่างกายได้เว้นระยะจากอาหารที่มีกรดการทานขมิ้นชัน พร้อมอาหารเปรี้ยวอาจทำให้คุณสมบัติที่เป็นประโยชน์ลดลงสรุปคืออาหารที่มีกรดไม่ควรถูกมองว่าเป็นศัตรูแต่อย่างยิ่งควรพิจารณาเรื่องเวลาทาน และการจับคู่เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของขมิ้นชันแนะนำให้หลีกเลี่ยงการทานคู่กับอาหารที่มีน้ำส้มสายชูโดยตรงโดยเฉพาะในมื้อเดียวกัน สารอาหาร 3 อย่างนี้ซีเรียลหวานและขนมอบสร้างความท้าทายอย่างมากต่อประสิทธิภาพของเคอร์คูมิน มาลงลึกกับเรื่องที่ให้ความรู้สึกอบอุ่นคุ้นเคย และความทรงจำหวานนองขมกลืนซีเรียลหวานและขนมอบตั้งแต่ชามข้าวโพดอบกรอบรสช็อกโกแลตไปจนถึงมัฟฟินบลูเบอรี่จากร้านกาแฟโปรด หรือแม้แต่ขนมปังกล้วยในช่วงบ่ายของว่างเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของกิจวัตรประจำวันของหลายคน อย่างไรก็ตามขมิ้นชันได้รับความนิยมในหลากหลายเมนูอาหารอาจเคยเจอมัฟฟินขมิ้นชันแพนเค้กหรือบาร์กราโนล่าที่โปรโมทสรรพคุณทางสุขภาพแต่หากอาหารเหล่านั้นมีน้ำตาลกลั่นสูงคุณอาจเผลอทำลายประโยชน์ทั้งหมดของขมิ้นชันโดยไม่รู้ตัว สาเหตุคือน้ำตาลเป็นตัวก่อการอักเสบอย่างรุนแรงสารนี้เพิ่มระดับน้ำตาลในเลือดอย่างรวดเร็ว เพิ่มภาระให้กับระบบเผาผลาญและมีบทบาทต่อการเกิดโรคเรื้อรังเช่นโรคหัวใจข้ออักเสบและความเสื่อมทางสมองขณะเดียวกันขมิ้นชันมีคุณสมบัติต้านการอักเสบทำหน้าที่ลดการอักเสบในร่างกายปกป้องเซลล์จากความเสียหาย และช่วยสงบการตอบสนองของระบบภูมิคุ้มกันเมื่อทานขมิ้นชันพร้อมกับซีเรียลหวานคุกกี้หรือขนมอบร่างกาย จะได้รับสัญญาณที่ขัดแย้งกันขมิ้นชันพยายามลดการอักเสบแต่ขณะเดียวกันน้ำตาลกลับเร่งให้อักเสบเพิ่มขึ้น ผลลัพธ์คือขมิ้นชันทำงานได้น้อยลง นอกจากนี้อาหารที่มีน้ำตาลสูงยังเพิ่มระดับอินซูลิน ทำให้ระบบย่อยอาหารเสียสมดุล และรบกวนการดูดซึมสารอาหาร รวมถึงเคอร์คูมินสำหรับผู้สูงอายุที่ต้องควบคุมระดับน้ำตาลบรรเทาอาการปวดข้อหรือเสริมสมองการทานแบบนี้อาจเป็นอุปสรรคใหญ่ แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องเลิกทานอาหารโปรดเพียงแค่ต้องเลือกทดแทนอย่างมีเหตุผล เช่นนำขมิ้นชันมาผสมในข้าวโอ๊ตไม่หวานขนมปังโฮลเกรนทาเนยอัลมอนด์หรือสมูทตี้ที่มีผลไม้เช่นบลูเบอร์รี่หรือกล้วยหากต้องการความหวานเล็กน้อยอาจเติมน้ำผึ้งดิบหรือน้ำเชื่อมเมเปิลในปริมาณพอเหมาะตัวเลือกเหล่านี้เป็นธรรมชาติมากกว่าผ่านการแปรรูปน้อยกว่าและไม่ทำให้น้ำตาลในเลือดพุ่งสูง ข้อสรุปสำคัญคือเมื่อใช้ขมิ้นชันในฐานะต้านการอักเสบควรหลีกเลี่ยงการทานคู่กับอาหารที่ส่งเสริมการอักเสบเช่นซีเรียลกล่องส่วนใหญ่ขนมอบที่ผลิตเชิงพาณิชย์ และผลิตภัณฑ์ที่มีน้ำตาลขาวหรือไซรัปข้าวโพดแม้ความรู้เล็กน้อยก็มีผลมาก อาหาร3อย่างที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของขมิ้นชันเมื่อรู้จักอาหารที่ควรหลีกเลี่ยงในการทานขมิ้นชันแล้วลองมาดูสิ่งที่ส่งเสริมกันบ้างวิธีเพิ่มประสิทธิภาพของขมิ้นชันให้กับสุขภาพของคุณประโยชน์ของขมิ้นชันจะเพิ่มขึ้นมากเมื่อทานร่วมกับอาหารที่เหมาะสมไม่ต้องใช้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหรือผงราคาแพงเพียงวัตถุดิบพื้นฐานที่มีอยู่ในครัว เช่น พริกไทยดำซึ่งมีสารธรรมชาติไพเพอรีนงานวิจัยแสดงให้เห็นว่าไพเพอรีนช่วยเพิ่มการดูดซึมเคอร์คูมินส่วนประกอบสำคัญในขมิ้นชันได้ถึง 2,000% ใช่ครับ 2,000% อาหาร 3 อย่างนี้ไม่เพียงแต่เข้ากันได้กับขมิ้นชันแต่ยังเพิ่มคุณประโยชน์ให้กับร่างกายช่วยให้ร่างกายดูดซึมเคอร์คูมินได้มากขึ้นเพิ่มประสิทธิภาพของขมิ้นชันในการบรรเทาอาการปวดข้อระบบย่อยอาหารสมองและหัวใจ พริกไทยดำเป็นเครื่องเทศที่ใช้กันอย่างแพร่หลายมีรสชาติและความหลากหลายในการปรุงอาหารโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้สูงอายุเนื่องจากร่างกายเมื่อแก่ตัวลงจะดูดซึมสารอาหารได้น้อยลง ความสำคัญของการเลือกอาหารจึงสูงขึ้นมากการผสมขมิ้นชันกับพริกไทยดำช่วยเพิ่มการย่อยอาหารและเพิ่มประสิทธิภาพการใช้ขมิ้นชันในร่างกายในจุดที่จำเป็นสุขภาพข้อการทำงานของสมองและภูมิคุ้มกันเชื่อมโยงกันอย่างลึกซึ้ง ไม่จำเป็นต้องใช้ปริมาณมากเพียงหยิบมือพริกไทยดำบดสดก็เพียงพอสามารถใส่ ในชาใส่ ขมิ้นชันตีไข่เจียวหรือใส่ในซุป และแกงที่มีขมิ้นชันรสชาติจะไม่โดดเด่นนักแต่คุณค่าทางโภชนาการสูง ตัวอย่างง่ายๆผสมขมิ้นชันเศษ1 ส่วน 4 ช้อนชากับนมอัลมอนด์อุ่น1แก้วใส่พริกไทยดำหยิบมือเล็กๆคนให้เข้ากันแล้วดื่มตอนเช้าเป็นกิจวัตรที่ช่วยลดการอักเสบเพิ่มความชัดเจนทางสมองและบรรเทาอาการข้อ นอกจากนี้ควรเลือกพริกไทยดำบดสดแทนพริกไทยบดบรรจุขวด เพราะพริกไทยสดมีสารไพเพอรินเข้มข้นกว่ามาก ถ้าใช้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารขมิ้นชันตรวจสอบฉลากว่ามีการเติมไพเพอรินหรือไบโอเปอริน ซึ่งเป็นสารสกัดจากพริกไทยดำบริสุทธิ์หรือไม่เพราะถ้าไม่มีคุณอาจไม่ได้ประโยชน์เต็มที่จากเคอร์คูมิน ขมิ้นชันและพริกไทยดำไม่ใช่แค่รสชาติดีแต่ยังเป็นคู่หูเพื่อสุขภาพที่ทรงพลังแนะนำให้เติมพริกไทยดำเล็กน้อยทุกครั้งที่ใช้ขมิ้นชัน การกระทำเล็กๆนี้ให้ผลลัพธ์ใหญ่ ไขมันดีช่วยเพิ่มการดูดซึมเคอร์คูมินอีกหนึ่งพันธมิตรสำคัญของขมิ้นชันคือไขมันดีเคอร์คูมินในขมิ้นชันละลายในไขมันไม่ใช่ในน้ำจึงสำคัญมากที่ต้องทานขมิ้นชันคู่กับไขมัน ถ้าไม่มีไขมันร่างกายจะดูดซึมสารที่เป็นประโยชน์ไม่ได้และส่วนมากจะถูกขับออกโดยเปล่าประโยชน์ เมื่อจับคู่ขมิ้นชันกับไขมันที่เหมาะสม จะช่วยเพิ่มการดูดซึมเคอร์คูมินเข้าสู่กระแสเลือดทำให้ไปถึงจุดหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพแต่ไขมันดีคืออะไรบ้าง เรากำลังพูดถึงสิ่งต่างๆ เช่นน้ำมันมะกอก extra virgin อะโวคาโด เนยถั่ว เมล็ดเชีย เมล็ดแฟลกและปลาที่มีไขมันสูง โดยเฉพาะแซลมอนไขมันเหล่านี้ ให้ประโยชน์ต่อหัวใจ การทำงานของสมอง และระบบเผาผลาญพร้อมหลีกเลี่ยงอันตรายจากไขมันแปรรูปหรือไขมันอิ่มตัว ให้ฉันแนะนำวิธีใช้เมื่อเตรียมซุปหรือแกงที่ใส่ขมิ้นชัน ควรเติมน้ำมันมะกอก1ช้อนโต๊ะใกล้จุดสิ้นสุดของการปรุงสำหรับคนที่ชอบสมูทตี้ให้ใส่อะโวคาโดหั่นแว่น หรือเนยอัลมอนด์1ช้อนคู่กับขมิ้นชันเมื่อปรุงผักย่างให้โรยขมิ้นแล้วหยดน้ำมันมะกอกก่อนนำเข้าเตาอบสำหรับคนที่ชอบไข่ตอนเช้าให้ผัดในน้ำมันมะกอกหรือน้ำมันอะโวคาโดเล็กน้อยปรุงด้วยขมิ้นและพริกไทย จุดประสงค์ไม่ใช่การเติมไขมันโดยไม่เลือกแต่คือการนำไขมันที่เหมาะสม มาประสานกับขมิ้น เพื่อให้เคอร์คูมินเดินทางผ่านระบบย่อยอาหารและเข้าสู่กระแสเลือดอย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยต้านการอักเสบเพิ่มความจำและส่งเสริมการเคลื่อนไหวของข้อต่อได้ดียิ่งขึ้น จึงสำคัญอย่างยิ่งที่จะหลีกเลี่ยงการใช้ไขมันแปรรูปหรือไขมันไม่ดีเช่นมาการีน น้ำมันพืชแข็งหรือน้ำมันทอดลึก ซึ่งอาจยิ่งกระตุ้นการอักเสบ และลดคุณประโยชน์ของขมิ้น ให้เน้นการใช้แหล่งไขมันธรรมชาติที่เรียบง่ายพิจารณาว่าไขมันดีคือพาหนะสำคัญในการพากมิ้นไปยังบริเวณที่ต้องการหากไม่มีไขมันเหล่านี้ขมิ้นอาจไม่สามารถส่งผ่านไปยังจุดที่ต้องการได้แต่เมื่อจับคู่กับไขมันที่เหมาะสมเคอร์คูมินจะทำงานได้อย่างเห็นผล 3 อย่างต่อไปคือน้ำผึ้งธรรมชาติไม่ผ่านการแปรรูป ซึ่งเป็นพันธมิตรสุดพิเศษ ในการต้านการอักเสบตามธรรมชาติอาหารชนิดที่ 3 ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของขมิ้นคือเครื่องดื่มหวาน และเป็นธรรมชาติทั้งหมดอย่างน้ำผึ้งดิบอุดมด้วยสารต้านอนุมูลอิสระคุณสมบัติต้านการอักเสบ และเอนไซม์ธรรมชาติเล็กน้อยที่ช่วยในการย่อยอาหารและเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน เมื่อผสานกับขมิ้นน้ำผึ้งดิบจะทำหน้าที่หลัก 2 ประการอย่างแรก ช่วยเพิ่มรสชาติของขมิ้น โดยเฉพาะในเครื่องดื่ม หรือชานอกจากนี้ยังช่วยขยายคุณสมบัติต้านการอักเสบ ช่วยบรรเทาอาการเจ็บคอลดการอักเสบในลำไส้และเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน อย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญคือควรใช้น้ำผึ้งดิบแทนน้ำผึ้งที่ผ่านการแปรรูป ซึ่งพบได้ทั่วไปในขวดพลาสติกรูปมีตามร้านขายของชำน้ำผึ้งเชิงพาณิชย์ส่วนใหญ่ผ่านกระบวนการความร้อนสูง และการกำจัดสารสำคัญจนหมด น้ำผึ้งดิบมักมีลักษณะขุ่นมีเนื้อสัมผัสมากกว่า และยังคงเก็บละอองเกสรเอนไซม์และสารอาหารตามธรรมชาติ ต่อไปนี้คือวิธีง่ายๆ ในการผสานกับขมิ้น ผสมขมิ้นครึ่งช้อนชากับน้ำผึ้งดิบ1ช้อนชาลงในน้ำอุ่น คนเบาๆ และจิบอย่างช้าๆใส่น้ำผึ้งและขมิ้นลงในชาสมุนไพรสำหรับเครื่องดื่มยามเย็นเพื่อความผ่อนคลายผสมน้ำผึ้งขมิ้นและมะนาวในน้ำร้อน เพื่อทำโทนิกดีท็อกยามเช้า อีกวิธีหนึ่งคือผสมน้ำผึ้งและขมิ้นจนเป็นเนื้อข้นแล้ว กินเป็นช้อนเล็กๆทุกวันบางคนเรียกกันว่า ช้อนทองคำส่วนผสมนี้มีประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับผู้ที่มีอาการแพ้ตามฤดูกาลปัญหาระบบไซนัสหรือระคายคอ น้ำผึ้งช่วยปรับรสชาติของขมิ้นให้รื่นรมยิ่งขึ้น โดยหลีกเลี่ยงผลเสียจากน้ำตาล หรือน้ำเชื่อมเตือนสั้นๆสำหรับผู้ที่เป็นเบาหวานหรือต้องควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดควรใช้น้ำผึ้งดิบอย่างระมัดระวังแม้จะมาจากแหล่งธรรมชาติ แต่ก็มีน้ำตาลควรจำกัดในปริมาณพอเหมาะประมาณ1ช้อนชาต่อวัน ซึ่งถือว่าปลอดภัยและเป็นประโยชน์สำหรับคนส่วนใหญ่ หากคุณกำลังมองหาเครื่องดื่มเสริมขมิ้นที่มีประสิทธิภาพและดีต่อสุขภาพการใช้น้ำผึ้งดิบเป็นทางเลือกที่ฉลาดและมีรสชาติ ช่วยเพิ่มการดูดซึมสารอาหารที่เป็นประโยชน์ และส่งผลดีต่อสุขภาพโดยรวม ขณะที่เรากำลังสรุปวิดีโอนี้ฉันขอขอบคุณคุณที่ดูและสละเวลามาดูแลสุขภาพเป็นเรื่องง่ายที่จะลืมไปเมื่อชีวิตประจำวันยุ่งเหยิงวันนี้คุณได้สร้างโอกาสในการเรียนรู้การสะท้อนและการเติบโตส่วนบุคคล เราได้พูดถึงขมิ้นชันไม่เพียงแค่ความหมายแต่รวมถึงการทำงานประโยชน์ และวิธีผสานเข้ากับกิจวัตรประจำวันรู้จัก3อาหารทั่วไปที่อาจรบกวนคุณประโยชน์เจาะลึก3ส่วนผสมธรรมชาติอย่างพริกไทยดำไขมันดีและน้ำผึ้งดิบที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพขมิ้นแม้อาจดูท้าทายแต่แท้จริงแล้วสุขภาพคือการก้าวไปข้างหน้าไม่ใช่ความสมบูรณ์แบบ บอกควรเน้นทำสิ่งเล็กๆอย่างมีสติในแต่ละวันไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนทั้งหมดพร้อมกันลองใส่ขมิ้นและพริกไทยในชาของคุณพรุ่งนี้เช้าสัปดาห์หน้าลองเปลี่ยนครีมเทียมเป็นนมอัลมอนด์และเมื่อตอนข้อต่อคุณตึงให้ใส่ขมิ้นและน้ำผึ้งในกิจวัตรผลสะสมจากการตัดสินใจเล็กๆน้อยๆเหล่านี้มีความสำคัญยิ่งครับ และนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดที่ฉลาดในวัยชราตั้งใจนำมาแบ่งปันในวันนี้หวังว่าทุกท่านจะได้รับความรู้ใหม่ๆเกี่ยวกับการใช้ขมิ้นชันอย่างถูกวิธีพร้อมเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่หลายคนอาจมองข้ามไปไม่ว่าจะเป็นการเลือกไขมันดีน้ำผึ้งดิบหรือแม้แต่พริกไทยที่สามารถเปลี่ยนขมิ้นธรรมดาให้กลายเป็นยาธรรมชาติที่ช่วยดูแลข้อเข่าความจำและภูมิคุ้มกันได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น เรารู้ดีว่าทุกท่านที่ติดตามช่องนี้ล้วนให้ความสำคัญกับการดูแลตัวเองและคนในครอบครัวให้มีสุขภาพแข็งแรงไปนานๆ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนำสิ่งที่เรียนรู้ในวันนี้ไปปรับใช้ในมื้ออาหารของคุณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการโรยขมิ้นในซุปเติมน้ำมันมะกอกในผักย่างหรือผสมขมิ้นกับน้ำผึ้งดื่มตอนเช้าลองทำดูแล้วค่อยๆสังเกตความเปลี่ยนแปลงในร่างกายด้วยตัวเอง ก่อนจากกันผมอยากถามทุกท่านว่า วันนี้คุณได้เรียนรู้อะไรใหม่ เกี่ยวกับการใช้ขมิ้นบ้าง แล้วมีข้อไหนที่คุณคิดว่าจะนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันทันที ฝากคอมเมนต์สิ่งที่คุณได้เรียนรู้และสิ่งที่คุณตั้งใจจะเริ่มทำไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เพราะความคิดเห็นของคุณมีค่าและเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้ชมคนอื่นๆ ด้วยเช่นกัน และถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมเขียนความคิดเห็นของคุณด้านล่าง และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่อง Salud de los Ancianos เพื่อไม่พลาดเคล็ดลับสุขภาพดีๆสำหรับคนที่คุณรักครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้ทุกคนมีสุขภาพดีและมีความสุขในทุกๆวันครับ